สัตว์ขยะไอ้ควายไอ้เหี้ยต่อให้สัตว์มึงเคยฟังเปล่าต่อให้ของซีซั่นไฟอ่ะมึงเคยฟังเปล่าไอ้น้องไปฟังไอ้เหี้ยถ้าไม่เคยมึงไปฟังไอ้ขยะไอ้กากเอ้ยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายไอ้เหี้ยโดนกูทุกยุคเลยไอ้เหี้ยพวกมึงโดนกูทุกยุคเลยคิม
ไม่ต้องให้เยอะลอยสันเชี่ยเตียว
เมมกระบะเลยทุกคนไปเลยไปเลย
เอาเอาไปเอาเอาไว้ชัวร์ดิ
หลดแล้วหลดแล้ว
หลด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 
ที่เธอเธออิมพีที่เธออิมพีที่เธอ
สองคนสองคนสองคน
ให้กู
เฮ้ยเซตดำเต็มตัว
เอาผ่านเอาเอาผ่านเอาผ่านแล้วจะปืนนะ
กูลงนะกูลงนะกูลงนะอิมพีกูลงนะ
ลงเฮียลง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 
แล้วนะนี่ลงแล้วเซตดำลงยังฮัลโหล
แล้วแล้วแล้ว
ไปเลยไปเลย
ใครส่งมาใครส่งมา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 ใครส่งมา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 คนไหนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอาไว้ไหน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 เอาไว้ดิส่งมาดิส่งมาดิส่งมาไอ้นี่ใครส่งมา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 
โอ้ใครวะแม่งตามกูสุดจัด
ข้าส่งมาเลยข้าส่งมาข้าส่งมาช่วยหน่อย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 ข้าส่งมาส่งมาไฟส่งมาส่งมาส่งมาเอาส่งมาเยอะส่งมาส่งมาเยอะส่งมาส่งมาเอาส่งมาส่งมาส่งมาเยอะส่งมาเยอะส่งมาไม่เจอไหนไม่เจอทำ
หลังมาปืนหลังมาหลังมา
ปืนหลังสองนะปืนหลังสองนะ
เฮ้ยกูปาระเบิดกูปาระเบิดไปแล้วกูปาระเบิดไปแล้วเพื่อน
เพื่อนดีเพื่อนเพื่อน
มันล้มหมดเลยมันล้มหมดเลย
ปืนหลังสองเลยปืนหลังสองเลยสบายปืนหลังสอง
ปืนลำหนึ่ง
เออปืนตาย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 
ชูเพื่อนดิชูปิ้ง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 
ไม่ไม่ตายแล้วพี่ยาสมา ยาสมา
อุ้มเอ้ยชูเพื่อนนะเว้ย
เฮียวิ่งต่อยเลยต่อยต่อยเฮียต่อยต่อย
ฟังฟังมึงยาสมา
กูอยู่ในมือกูนี่
บ้านหน่อยดิกับบ้านหน่อยกับบ้านหน่อย
ไอแปดไอแปดไอแปด
เฮียเฮียเล่นไปเฮียเฮียระวังโดนสวน
มันดับเอากูนะ
เฮียเล่นไปเฮียเฮียเฮียเล่นไปเฮียเฮียสนับเฮียเฮียไม่เอาเฮีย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 สนับเฮียเฮียสนับสนับสนับครับสนับ
กูล้มนะกูล้ม
เอาเอาเอาล่ำเลยครับล่ำเลย
มันตายเยอะมากตายเยอะมากหลังบ้านที่มาก
มาแก้ให้หน่อยกูโดนซ้ำกูจะโดนซ้ำเออปืนแก้ไปปืนแก้ไป
เฮ้ยเอาเอาเอาตัวไปทางซ้ายว่าโจทางซ้ายทางซ้ายลงซ้ายลงมาซ้ายอ่ะ
มาหน่อยกลับมาเล่นมาหน่อย
ไอ้สัตว์โดนเฮียกูดิสัตว์โดนเฮียกูดิสัตว์ โดนเฮียกูดิสัตว์เฮ้ยชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิขอพูดทำคุยมึงไอ้ควายขอพูดทำคุยอะไรสัตว์พูดทำคุย
หลังบ้านดิ
ปืนปืนอย่าเอาไม้ล้วงนะ
พี่น้องชาย
สวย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 
เล่นแพ็กกันหน่อยดิแพ็กกันหน่อยได้ป่ะเล่นแพ็กกันหน่อยได้ป่ะ
แพ้กันหน่อยเพื่อนรอยี่สิบเพื่อนแพ้กันหน่อยแพ้กันหน่อย
เอาเพื่อนดิ
ไม่มีเฮียอะไรตัวมึงอะตัวอีโก้เลยเฮียขยะไอ้สัตว์
แกอยู่แกปืนอยู่
ไล่ทำเลย
ไปเลยไปไปเลยไปเลย
มึงบอกกูดิตรงไหน
เฮ้ย
นี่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 
ซ้ายซ้าย
ไล่ปืนดิไล่ปืนดิไล่ปืนดิ
เอานิกเดียว
ไปล้อมอีกไปล้อมอีก
เฮ้ย
เอานิกเลยเอานิกเลยเอานิกเลย เอานิกเลยถึงถึงแน่นอน
ตายตายไม่ได้ร้อยไม่ชายเลยร้อยไม่ชายตายตายตาย
มาดีใครโต
ไอ้เหี้ยสั่งกูยังไม่ได้ด่า
เพื่อนตายเพื่อนตาย
เหนือหน้ามาด่ากูเองนะเหี้ยกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูว่าไอ้ควายเมียตัวอีโก้ไอ้เหี้ยเมียตัวอีโก้ไอ้ควายไอ้ศพดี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 ไอ้เหี้ยเตี่ยวเฮ้ยไอ้ศพดีไอ้ศพดี
เดี๋ยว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 
มันดึงศพหน่อย
กินแล้วกินแล้วไอ้เหี้ยกินแล้ว
มาดึงศพมาดึงศพมาดึงศพ
เท่านั้นแหละไอ้เหี้ยมาขี่ไปแดกไอ้น้อง
ซ้ำเลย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 พี่เปา
ควยจะเหมือนดีก็เหมือนเดิมไอ้เฮียกากควยฟอร์มบัฟควยเลยมึงเยอะไอ้น้องควยอย่างอีโก้เลยพวกมึงไงควายแพ้พวกมึงอีโก้ไงโง่
ควายขยะไอ้สัตว์ขยะไอ้ควายไอ้เหี้ยต่อให้ไอ้สัตว์มึงเคยฟังเปล่าต่อให้ของ season five อะมึงเคยฟังเปล่าไอ้น้องไปฟังไอ้เหี้ยถ้าไม่เคยมึงไปฟังไอ้ขยะ ไอ้ควายโดนกูทุกยุคไอ้สัตว์โดนกูทุกยุคไอ้เด็กเหี้ยควายโดนกูทุกยุคจริงๆไอ้เหี้ยพวกมึงโดนกูทุกยุคจริงๆไอ้สัตว์
ควายตัวอีโก้
ควายไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยถ้าสงสัยมึงไปฟัง season five ไอ้เหี้ยเพลงต่อให้ขยะ
เหี้ยเสียงยังติ่มเลยเหี้ยติ่มไม่สัตว์
ตลอดเลย
คุยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยแก๊งสุดรวมอีโก้ไอ้เหี้ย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 อีโก้ไอ้ควาย
เล่นแบบไม่บัฟศพได้ป่ะไอ้เหี้ยกูกูอยากเห็นพวกมึงเล่นแบบไม่ไม่บัฟศพอ่ะถึงมันบัฟไม่เป็นไร
เราไก่
ขอได้ปะ
ฮัลโหลพี่มาแล้วนะฮัลโหลอยู่ไหนช่วย
หมั่นไส้อ่ะหมั่นไส้อ่ะ
แขนนะแขนจับ
อ๋อโอเคเฮียโอเคโอเค
เออ
เอาไอ้เหี้ย
เจมไปเลย
อุ้ย
วงได้ไงอ่ะอยู่ในวงอ่ะ
เออพี่ออม
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้พี่เหมือนผมเมื่อกี้
ไม่
เฮ้ย
พี่ขับอยู่ในวงนะแต่ตก
มาผมเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แจ้งไปดิ
อะไรอ่ะ
แจ้งไปที่กิจแจ้งแจ้งไปดิแจ้งไปก่อนไหม
ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่
บอกบอกบอกพี่ตาดิบอกพี่ตาดิ บอกพี่วันดิ บอกบอกบอกสภาดิหาสภาดิ
ไม่ทันแล้ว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 
ไม่ทันไม่เป็นไรก็เล่นไปก็ได้
อยู่ของวงฝั่งตรงข้ามพวกเรานะ มาเอา
มาคุยแล้วเนี่ย
พี่กิจไปเล่นตรงกลางเลยพี่งั้น
มามาวิ่งมาตรงกลางอยู่มามา
งั้นเข้าเข้าไปเลยเข้าเข้าไปเลยเข้าเข้าไปเลยก็ได้
จะดำเข้าไป
มามาด่วนเลยมันถูกตะกี้แล้วมาด่วน
ไม่ไม่ มาเขียวเข้าไปเลย
มาด่วนเลยมาด่วนเลย
มามามา
เข้ามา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 
เสือลงเสือลงเสือลง
พี่กิจวันเลยพี่กิจวันเลยพี่กิจวันเลย
ไม่ทันนะตามไม่ทันนะ
มันลงนะมันลงนะมันลงนะเดี๋ยวดูให้ลงไปลงไปลงไปก่อน
เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วอย่าเพิ่งใจเย็นเจน
ลงไปได้นะลงไปได้นะ
ลงเฮียลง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 
เฮียใครชนวะ เฮ้ยมาส่งกูดิ
ใครสมาสมา
ความด่าพี่อะไรมึงเหี้ยขยะไอ้สัตว์ปีเลยโง่ไอ้เหี้ยกูจะ
ต่อมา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 เอาต่อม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 าเอาต่อมาต่อมาต่อมาเอาต่อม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 าเฮ้ยต่อมาต่อมาไปต่อต่อไปต่อต่อไปเอาต่อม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 าเดี๋ยวต่อมาต่อมาต่อมาต่อไปต่อต่อไปต่อต่อไปต่อต่อไปมาขวาต่อมาขวาต่อมาขวาต่อมาขวา
ควายสัตว์ควาย ไอ้กากเอ้ยเหี้ยกระจอกไอ้ควายไอ้เหี้ยโดนกูทุกยุคเลยไอ้เหี้ยพวกมึงโดนกูทุกยุคเลยคิมเอาเพื่อนดิเอาพี่เปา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 ดิเอาพี่เปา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 ดิเอาดิเอาดิ โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายไอ้โง่ไอ้ควายไอ้โง่วิ่งให้หน่อยนะวิ่งให้หน่อยนะ วิ่งให้หน่อยวิ่งให้หน่อยวิ่งวิ่งวิ่ง
เอาเพื่อนตอนนี้ฟังฟังทะลุไปเพื่อนได้
อุ้ย ชุบหน่อย
ทำสดทำสดดิ
ไอ้ข้าต่อมาข้าต่อมาไปอยู่หลังบ้านได้ป่ะไปอยู่หลังบ้านได้ป่ะเคลียร์ได้ป่ะเคลียร์ก่อนได้ป่ะเคลียร์ก่อนได้ป่ะเคลียร์หลังบ้านก่อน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 
อุ้ยพี่เปา
ต่อมาต่อมาต่อ
เฮ้ยต่อศพดิตามศพดิตามศพดิ
ไปไปเคลียร์หลังบ้านก่อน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 นะยังไม่ได้เคลียร์หลังบ้านก่อนเฮ้ยปืนยิงนี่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 ไหวยังไหวไหวไหวต่อมาต่อมาสวยต่อมาอีกต่อมาครับ
ดึงศพดิ
เฮ้ยดึงมาข้างต่อมาเอาต่อมาดิยิงมาดิเอาต่อยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อน เอาต่อมาสวยบ้าน
สวยเบสสวย
ไอ้เหี้ยโง่ ไอ้ควายไอ้ตัดเว้ยพวกกูไอ้เหี้ยโง่ไอ้ควายพี่ตัวโง่ไอ้ตัด
โอ้ควายโง่ไอ้เหี้ยใครวะ
เหี้ยอะไรเด็กเป็ดไอ้
กระโดดอย่างควายอ่ะ
ฟอร์มด่าคุยอะไรฟอร์มด่าคุยอะไรเล่น
ควายมึงตัวโง่มึงใครไว้ตัดมึงใครไว้กระจอกไอ้ตัดเอาเบาเอาเบาเอาเอาอย่างเงี้ยตัวตัวไว้กระจอกไอ้ตัดมึงไม่น่าด่ากูเบาเอาเบาด่ากูเบาด่าก็ได้เล่นอาวุธก็ได้ไอ้ตัดมึงตัวตัวเบาไอ้ตัดไอ้กระจอก ไอ้กระจอกไอ้ตัดมึงนี่ตัวโง่เลยขยายแต่กูจะบอกให้นะมึงนี่ตัวเสี่ยวเลยกระจอกไอ้เหี้ยตัวอีโก้เลย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เด็กกับเครื่องเตะเยอะเมียงนั่งไล่ตีไอ้ควายหนึ่งหนึ่งก็แพ้ไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่เนี่ยมึงจะฟังคุยอะไรไอ้ตัดกูไม่รู้จักมึงเลยกระจอกมึงอย่าฟังเยอะพี่เด็กเป็ด
ไอ้
ก็ใหม่เหี้ยอะไรของมึงกูไม่รู้จักมึงไอ้
ไอ้เหี้ยไอ้ควายมึงเด็กเหี้ยไอ้สัตว์มโนเหรอไอ้เหี้ยแก่ไอ้สัตว์
แต่ว่าใจเกกระจอกไอ้ควายไอ้เกมมีเกกระจอกไอ้ควายไอ้เด็กเสี่ยวไอ้ใส่ไอ้เด็กเหี้ย
ใจไม่บอกมึงเก่งเลยไม่เคยบอกว่ามึงเก่งเลยใจ
เรียนโดน
ไหนก็จะพังมั้ง
เล่นตาย
เล่นได้แล้วไอ้เหี้ย
กูบอกแล้ว
ช้าเกิน
ถึงเวลาแล้วต้องเล่นแล้ว
ถมแม่งเลยถมตัวนั้นอ่ะถมเลย
ผมตัวนี้ไหมเอาไหม
มันเมกะโฟน
ต้องรอเพื่อนเราต้องรอเพื่อน
แท็กปืนมาหน่อยแท็กปืนมาหน่อย
รอเซอร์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 ลงมาวาง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เซอร์ลงมาวางอีพีได้ป่ะ
มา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 
ไป
ไปวางคนนึงลงไปวางคนนึง
ไม่ใช่กูนะ
ดีลง
ไปไปวางกูสีดำลงสีดำสีดำลงหน่อยสีดำลง
เราลงประกบแล้วพี่ดิลงประกบสวยสวยพี่ที่สวย สวยพี่ดิ
สีดำกูยังขับวนอยู่เลยข้างนอกกูเหลือเชื่อ
ได้แล้วสีดำลงได้แล้ว
นี่นี่ปืนมันเนี่ยปืนมันอยู่หลังบ้านเราตัวนึง
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไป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 ส่งมาส่งมาตายเยอะตายเยอะเฮ้ยปืนมาหลังบ้านด้วยปืนมาหลังบ้านด้วยปืนปืนมาหลังบ้านด้วยปืนมาหลังบ้านด้วยปืนมาหลังบ้านด้วยตีไปเด้ตีไปเด้มาหลังบ้านด้วยปืนอ่ะให้เคลียร์หลังบ้าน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 ให้เฮ้ยมาหลังบ้านนี่มาหลังมาหลังบ้านนี่มาหลังบ้านทีมาหลังบ้านมาหลังบ้านแล้วเพื่อนมาหลังบ้านแล้วฟังกูเฮ้ยมาหลังบ้านได้ทีมาหลังบ้านได้แล้ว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 
วินน้องเลิฟ
สามเลยเล่นดีๆเล่นดีๆไหวไหว
วินขึ้นเออ
ยาตีไปยายากูไปหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ไอ้เหี้ยกูรักไอ้วินก็ตรงเนี้ยแหละ
ชนะแล้วชนะแล้วออกนี่ใจเย็นใจเย็นชนะแล้วเพื่อนชนะแล้วมาส่งมาหลังบ้านส่งมาส่งมาเห็นโจ้ส่งมาเพื่อนส่งมาไอ้จูดี้ไอ้ซัด
กลับมาเล่นหลังบ้านกลับมาเล่นหลังบ้าน
มาส่งมาเพื่อนส่งมาส่งมาส่งมาส่ง
กูโดนล้วงนะกูโดนล้วงแถวหลังบ้านนะ
ไอ้สัตว์กระจอกไอ้สัตว์ไอ้เอาดิไอ้ยะกูโทษยะ
โง่ไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยเบสไอ้ควายไอ้โง่ไอ้ควายโง่ไอ้เหี้ย
ไอ้แพ้แล้วไอ้จูดี้แพ้แล้วไอ้ควายแพ้แล้วไอ้กระจอกมึงแพ้แล้วไอ้ควายมึงแพ้แล้วพูดดิมึงพูดไอ้ควายพูดดิไอ้สัตว์ไอ้พูดดิไอ้สัตว์พูดดิไอ้สัตว์พูดดิไอ้สัตว์พูดดิไอ้ควายพูดดิไอ้สัตว์ไอ้กระจอกไอ้สัตว์ไอ้จูดี้ไอ้กระจอกไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ทีนี้ไม่อีโก้ไอ้แพ้กูเลยไอ้เชี่ยควายไอ้เอาศพลงดิเอาศพดิเอาศพลงดิเอาศพลงเอาศพลงกันเอาศพลงเอาศพลงเอาศพลงดิถือศพมาถือศพมาเอาศพลงดิถือศพเอาศพลงเอาศพลงก่อนดิเอาศพมาดิเอาศพมาเอาศพลงก่อนกัน
ไหนเหี้ยตายลายอยู่ไหนวะเหี้ยตายลายอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้บ้า ไม่ต้องให้เยอะลอยสัตว์เชี่ยเตียวไอ้สัตว์กูพิริยะวินเฟลไอ้สัตว์
กูตีเว้ยวินเตอร์เฟล
ไม่มีขนาด
เอาใจได้
เอาเปิดโทษครับวงวงไมโครโฟนโทษครับ
เย็ดเด้อมีแต่วินเทอร์ว่ะ